สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเราจะอาบน้ำนะครับผมให้คุณปู่นะครับผมคิงกาเนอร์นะครับผมก็นานแล้วนะครับผมไม่ได้อาบนะครับนะก็ไม่อยากจะอาบบ่อยนะครับผมถ้าไม่ได้เปื้อนอะไรนะครับผมผมก็จะไม่อาบเลยนะครับนะเดี๋ยวไปดูคิงกาเนอร์กันนะครับผมไป เดี๋ยวจิบกาแฟก่อนนะครับผม ไปกันครับไป ตอนนี้คุณปู่หลับอยู่นะครับ เดี๋ยวจะปลุกไปอาบน้ำนะครับนะ ดูครับผมนอนเหมือนหมูเลยครับ เดี๋ยวปล่อยให้คุณปู่เขาฉี่ก่อนนะครับนะ นี่ครับผม มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวปล่อยให้ปู่ฉี่ก่อนนะครับนะ ฉี่เสร็จแล้วก็จะพาคุณปู่ไปอาบน้ำ อายุสิบเอ็ดปีกว่านะครับนะ สำหรับคุณปู่คิงกาเนอร์นะผม ถ้าดูกลางวันแล้วจะออกสีแชมเปญนะครับผม นะครับผม สีแชมเปญนะครับเนี่ยถ้าถ้าโดนแดดนะครับผมจะสีจะสีนี้นะครับนะ เดี๋ยวปล่อยให้รีแลกซ์แป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ เป็นห่วงกลัวโรคแบบแทรกซ้อนกลัวโรคที่เป็นเรื้อรังนะครับนะ ประมาณนี้ครับ เหมือนหมูเลยครับผม อายุเยอะแล้วก็จะย่อๆหน่อยนะครับเนี่ยครับ ขามันจะย่อลงนะครับนะ ขามันจะย่อลง กินหญ้าใหญ่เลยนะครับนะ นี่ดูช่วงช่วงช่วงหัวไหล่นะครับ ช่วง ช่วงหัวไหล่นะครับผม <laughs> ก็คุณปู่น่าจะขอพักก่อนนะครับผมเดินให้เดินแป๊บเดียวครับผมเหนื่อยนะฮะ เหนื่อยมากนะครับผมดูครับผม ฟันเฟิร์นนี่แบบไม่ค่อยมีแล้วนะครับนะ ก็ ผ้าเช็ดตัวพร้อมนะครับ <laughs> ผ้าเช็ดตัวพร้อมนะครับ โอเคครับผมไปกันครับผมอาบน้ำกัน ก็ No, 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 no.
นั่งเป็นหมูเลย เออนั่งนี่แหละ นั่งได้ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอาบน้ำให้กับคุณปู่คิงกาเนอร์นะครับนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ ก็ฝากกดไลค์นะผมฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี หน้านะผมว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ